ละครสั้นอา sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแฝดริษยา นี่เมย่าออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เมลินจะเข้าห้องน้ำ งั้นเหรอนางเมลินแกก็รอตรงนี้แหละ รอจนกว่าฉันจะเบื่อเดี๋ยวฉันจะไปเอง แต่เมย่าเมลินปวดฉี่นะ งั้นเหรอก็ฉี่ได้ไปตรงนี้สิ นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป หืม อย่างแกต้องโดนแบบนี้ เมย่าผลักเมลินทำไมอ่ะ งั้นเหรออย่ามาสตอลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หืม คอยดูเหอะ เมลินจะฟ้องแม่ งั้นเหรอ ก็ฟ้องให้ได้สิ แล้วแกก็คอยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ได้เมย่า เดี๋ยวเมลินจะฟ้องแม่ รอให้แม่กลับมาก่อนเถอะ ไหนลองเล่าให้แม่ฟังสิเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรค่ะคุณแม่ ไม่จริงนะคะคุณแม่ เมลินน่ะอยากจะเข้าห้องน้ำเพราะปวดฉี่ แต่เมย่าไม่ให้เมลินเข้า จากนั้นเวลาเมลินกำลังจะวิ่งไปเข้าอ่ะ เมย่าก็ผลักเมลินล้มค่ะ จริงเหรอจ๊ะหนูเมลิน จริงค่ะ หืมนางเมลินแกอย่ามาโกหกนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เมย่า แม่จะทำโทษหนู เมย่าทำไมจู่ๆเธอถึงนัดเมลินเข้ามาในห้องน้ำล่ะ ก็คือ เมย่าอยากจะขอโทษเมลินน่ะ จริงเหรอเนี่ย นี่เป็นคำที่ฉันเนี่ยอยากจะได้ยินเธอพูดมากๆเลยนะเมย่า งั้นเหรอ ฉันขอโทษเธอนะ ฉันไม่ตั้งใจจริงๆ งั้นเธอรอฉันอยู่ในห้องน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวฉันมา อืม ได้จ้ะ กลับมาเร็วๆนะ ได้เลย <laughs> นี่แหละนางเมลิน โทษฐานที่ฟ้องแม่ ดูซิว่าแกจะทนได้ไหม และเดี๋ยวค่อยมาเปิดตอนแม่ใกล้จะมาแล้วกันนะ ทำไมเมย่าไปช้าจังเลยล่ะ หืมไหนออกไปดูหน่อยสิ เฮ้ย เอ๊ะ ทำไมประตูเปิดไม่ออกอ่ะ นี่ใครอยู่ข้างนอกช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยเมลินด้วย เมย่า เปิดตัวนี้เลยนะเมย่า เมลินไม่ตลกนะ เปิดเปิด เปิด เมย่า <laughs> นางเมลิน แกก็อยู่นั้นต่อไปแล้วกันนะ ส่วนฉันจะออกมาชมสวนด้านนอกสักหน่อย นี่แหละโทษฐานการฟ้องแม่ ถ้าแกฟ้องอีกนะฉันจะพาแกไปทิ้งข้างถนน หลายปีต่อมา เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอม หนูหนูเนี่ยต้องตั้งใจเรียนกันนะคะ เมย่าเมลิน เข้าใจไหม เข้าใจค่ะแม่ เข้าใจค่ะคุณแม่ โอเคงั้นก็ไปโรงเรียนกันได้แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยเราสองคนได้ขึ้นโรงเรียนมัธยมแล้ว และฉันกับเมย่าเนี่ยก็ออกที่จะเป็นแฝดที่หน้าตาคล้ายกันมาก แต่สิ่งที่ไม่คล้ายก็คือนิสัยนั่นเอง ณ ตอนนี้เมย่าก็คงยังแกล้งฉันอยู่ นางเมลินแกขับไปเร็วๆสิ โอ้ยเมย่า มาชนเมลินทำไมเนี่ย ช่วยไม่ได้ก็แกขับช้าเองนี่ไปหลีกทางไม่พ้นไป แต่ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น หืม แกนี่มันชักช้าชะมัดเลยนะนางเมลิน งั้นฉันไปก่อนละ เดี๋ยวสิ เมย่ารอเมลินด้วย จะรอทำไม คนอย่างแกมันชักช้า ตอนนี้ฉันได้มาทำงานที่คาเฟ่เล็กๆริมทะเล ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้ แต่ต่างจากเมย่าตรงที่เมย่าเป็นนักแสดงหญิงที่มีประสบการณ์และมีพรสวรรค์มาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Sakura Show และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับนักแสดงหญิงที่เชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนนะ ตอนนี้เราสองคนได้แยกกันหางานทำ ฝนดันมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย หืมแรงซะด้วยแฮะ ต้องรีบกลับบ้านซะแล้วสิ ถ้าไม่รีบกลับนะ มีหวังเปียกหมดแน่เลย เอ๊ะ ร่มพัดไปไหนแล้วเนี่ย ไม่นะ อย่าบอกนะว่าฉันต้องกลับบ้านแบบเปียกๆแบบนี้นะ งั้นมารอตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็ต้องมีพี่วินมอเตอร์ไซค์มารับแหละ รอสักแป๊บเดี๋ยวเขาก็คงมารับเอง เฮ้ย หิวข้าวอะไรตอนนี้วะ ฝนก็ตกจังเลยเนี่ย เฮ้ย ดีนะมีคาเฟ่อยู่แถวบ้านเนี่ย เอ๊ะแต่นั่น ผู้หญิงคนนั้น ไม่มีร่มแน่เลย เออคุณครับ ผมให้ยืมร่มนะครับ เออขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปส่งที่บ้านนะครับ อ๋อ นี่ไง ฝนหายไปแล้ว ขอบคุณนะคะที่พาฉันไปส่ง ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมช่วยถือกระเป๋าให้นะ ค่ะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะ ฉันชื่อว่าเมลินนะคะ ผมชื่อว่าองศานะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณองศา ส่งฉันตรงนี้ก็ได้ค่ะ ให้เดี๋ยวเราเดินไปเองกันละกันนะ อยู่ใกล้นิดเดียวเอง คงไม่ไกลอะไรมากหรอก นางเมลิน แกมานี่พอดีเลย เมย่า เมย่ามาได้ไงอะ ถามมาได้ ฉันขอเงินแกหน่อยสิ จะเอาไปซื้อกระเป๋าน่ะ เอ้า แล้วเงินจากที่เธอแสดงล่ะ ไม่ได้มาหรอ ได้ แต่ทำไมเธอจะเอาเงินแก เอามาสิ แต่ถ้าแกไม่ให้ก็เจอดี เออ ก็ได้ ให้แบบนี้ตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องเกิดเรื่องอะไรหรอก ลืมให้กระเป๋าคุณเมลินไปเลย ต้องเอาไปให้สักหน่อยแล้ว คงอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ ต้องรีบไปแล้วแหละก่อนที่เขาจะกลับบ้าน คุณเมลินครับผมเอากระเป๋ามา แล้วคนไหนคุณเมลินแล้วเนี่ย นางเมลิน นี่ใครอ่ะ คุณองศาน่ะ เป็นคนที่มาส่งฉันน่ะ อ๋อ ฉันเองค่ะ ฉันเนี่ยชื่อว่าเมลิน ไปเถอะค่ะ เราไปทานอาหารกัน เออ คือได้ครับ อะไรกันน่ะเมย่า นี่เธอแย่งแม้กระทั่งคนที่ฉันแอบชอบงั้นเหรอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ นี่เมย่าเรียกเมลินมาที่นี่ทำไมอ่ะ ฉันก็แค่อยากขอผู้ชายของแก ฉันว่าเขาหล่อดีนะ ฉันไม่ให้หรอก เอ้า ในเรื่องอื่นแกให้ฉันได้ ทำไมเรื่องนี้แกให้ไม่ได้ล่ะ ก็เพราะว่าฉันแอบชอบเขาไง งั้นเหรองั้นถ้าฉันไม่ได้ แกก็ห้ามได้นะนางเมลิน มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ขึ้นไป นี่เมย่า เธอทำอะไรน่ะ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ส่วนแกอ่ะไม่ควรอยู่แล้วนะบนโลกใบเนี้ย เพราะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ โดดลงไปสิ โดดลงไป หืม แกไม่ยอมโดดลงไปใช่ไหม เมย่า อย่าทำอะไรเมลินนะ ได้ ฉันไม่ทำอะไรแกหรอก แกไปตายซะ หืม มันนี่เลยนะแกน่ะ ไม่นะเมย่า ไม่ ไม่ ว้าย เมย่า ไม่ ใครก็ได้ช่วยเมย่าที คุณเป็นอะไรไหมครับ นี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว คุณยังไม่ลืมเมย่าเหรอครับ ฉันไม่มีวันลืมหรอกค่ะ เมย่าเป็นน้องสาวของฉัน แม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ฉันไม่เคยเกลียดด้วยซ้ำ